โอ้สวัสดีครับก็ ฟลิ้นท์ฟาร์มสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ตอนนี้เราก็มา หยอดข้าวโพดนะฮะ นี่ฮะ ก็ จะเป็นข้าวโพดสายพันธุ์ ดีคาร์บนะครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็ใช้เครื่องปลูกของอนุสรณ์การช่างนะฮะนี่ฮะ ในเครื่องปลูกของเรา ก็จะ บวกสายน้ำหยดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อ ลดเวลาในการทำงานของเรานะฮะนี่ก็จะเป็นช่องปุ๋ย เนี่ยก็จะให้ดูเม็ดข้าวโพดนะฮะ นี่เม็ดข้าวโพดที่ใส่เม็ดข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพดใช้ขนาด สามจุดห้า หุ่นนะฮะ นี่ก็ ใช้เป็นเจ้า B ยี่สิบเจ็ด แรงนะฮะ อันนี้ก็คือพื้นที่ประมาณหกไร่นะฮะ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ เราจะปลูกแบบสายน้ำหยดนะครับนี่ตอนนี้ก็ทำดินไว้แล้ว โดยปั่น ใช้รถไถใหญ่ปั่นนะฮะ ก็ ก็ลองติดตามดูนะครับว่ารอบนี้จะออกมาแนวไหนนะฮะกับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี ดี ครับ โอเคครับผม สาย น้ำหยดนะครับได้กับหลัก นี่ นี่เลยฮะ ม้วน ม้วน ม้วนอีก แล้วก็ ยัดลงไปตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็กดมันลง แค่นี้ก็อยู่แล้วฮะ นี่ แค่นี้ก็อยู่ ข้อดีก็คือแกะง่ายครับนี่ ออกปื๊ด เห็นไหมครับออกแล้ว มัดก็ง่ายแต่เมื่อก่อนเขาก็จะมัดกันอย่างนี้ อย่างนี้นี่คือเดี๋ยวน้ำมันจะรั่วออกตรงนี้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ เราใช้การพันเอา พันสักสองสามรอบก็ได้ครับ นี่ แล้วก็กดมันลง แค่นี้ก็อยู่ ตึก โอเคครับทริคดีๆ เออสวัสดีครับก็ตอนนี้เราก็หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเออ แล้วก็ทำการให้น้ำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปของเราก็นี่ครับ ฉีด คุมหญ้านะครับโดยใช้โดรน นี่ ก็ โอเคฮะ นี่ก็พนักงานเติมยา ก็ตามดูนะครับว่ามันจะได้ผลยังไงฮะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็บินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับว่าการงอกของ ข้าวโพด พันเก้าเก้าเจ็ดเก้ามันจะงอกดีแค่ไหนนะครับ โอเค